สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Commentator กับผมสุรนันท์เวชชาชีวะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 16 มกราคม 2554 นะครับ แล้วก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่สัปดาห์หน้าคงจะมีเรื่องที่ ค่อนข้างจะ ดูเด็ดเผ็ดมันพอสมควรนะครับ จริงๆแล้วบนท้องถนนก็คงจะมีกลุ่มคนเสื้อแดงและความเคลื่อนไหวต่างๆ แต่ในขณะเดียวกันรัฐบาลถ้าใครดูข่าววันนี้นะครับ จะเห็นได้ว่ารัฐบาลพยายามที่จะแถลงเรื่องต่างๆที่เป็นเรื่องทางเศรษฐกิจเป็นหลัก เหมือนกับเป็นการปูพื้นในหลายๆเรื่องนะครับ เพราะว่านายแพทย์บุรณะสมุทรรักษ์โฆษกพรรคประชาธิปัตย์หรือแม้กระทั่ง อีกหลายคนเลยครับออกมาสัมภาษณ์เนี่ยจะพูดถึงตัวเลขเศรษฐกิจรวมทั้งนายกรัฐมนตรีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะด้วยที่พูด เหมือนกับเกทับลัฟแหลกกับ ดร.สุภชัยพานิชภักดิ์นะครับว่าจริงๆแล้วอัตราการเจริญเติบโตนั้นอาจจะ 4% ขึ้นไปนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของการที่วันนี้รัฐบาลนะตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านมาอย่างที่วิเคราะห์มาตลอดนะครับรัฐบาลเองพยายามที่จะกำหนด อเจนดาหรือวาระ นะครับของเรื่อง แล้วก็พยายามที่จะใช้เรื่องนี้เป็นตัวเดิน และครอบคลุมพื้นที่ข่าว เรื่องก็คือเรื่องของเศรษฐกิจและก็เรื่องของนโยบายรัฐบาล ที่จะขับเคลื่อนไม่ว่าจะเรื่องของปฏิรูปประเทศไทย หรือประชาวิวัฒน์ที่ซ่อนอยู่ในปฏิรูปประเทศไทย แล้วในสัปดาห์นี้นะครับคาดกันว่าข่าวรั่วออกมาบ้างแล้วนะครับ ก็คือการที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คนนี้แหละครับเห็นมืออยู่เนี่ยนะฮะแล้วก็เดี๋ยวจะเห็นหน้าก็คือคุณกรณ์จาติกาวานิชนี่แหละ ที่ กำลังจะเสนอ งบประมาณกลางปี นะฮะข่าวแว่วๆมาว่าขณะนี้กำลังให้กระทรวงการคลังเนี่ย ไปประเมินตัวเลขใหม่นะครับตัวเลขรายได้จากภาษีอากร เข้าใจว่าจะเก็บภาษีได้เกินเป้านะครับเพราะว่าเศรษฐกิจก็พุ่งกระฉูดพอสมควร ในช่วง2ไตรมาสที่ผ่านมานะครับรวมทั้งไตรมาสที่กำลังเข้าอยู่ในต้นปีเนี่ย คุณกรณ์เองก็คงมีความมั่นใจว่ารายได้น่าจะเข้าตามเป้าและอาจจะเกินเป้าในเรื่องของภาษี อย่างไรก็ตามเนี่ยไอ้ภาษีตรงนี้มันก็ยังไม่ชัดนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ย ถามว่ามีการจัดงบกลางปีไหมมันก็มีนะครับงบกลางปีที่เขาพูดกันตอนนี้อาจจะเป็นประมาณ 100,000 ล้านบาท อาจจะมากกว่านั้นอาจจะน้อยกว่านั้นยังไม่แน่ใจ ถามว่ามันเคยมีการจัดไหมมีการจัดมานะครับจริงๆรัฐบาล ตั้งแต่สมัยถ้ามองในยุคใหม่เนี่ยนะครับตั้งแต่สมัยพันตำรวจโททักษิณชินวัตรเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็เคยมีการจัดงบประมาณกลางปีเหมือนกันผมจำได้ว่าครั้งแรกประมาณ 50,000 กว่าล้าน นะครับตอนนั้นเนี่ยก็มีความจำเป็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วเราก็เก็บภาษีได้เข้าเป้า พอสมควรนะครับก็เลยใส่ลงไปแล้วความเชื่อในการบริหารการเงินที่บอกว่าไอ้เงินที่ทิ้งไว้เฉยๆเนี่ยมันไม่มีประโยชน์หรอก นะครับถ้าจัดเก็บมาได้มันก็ควรจะใช้หลักเนี้ยเป็นหลักที่ผมคิดว่า ไม่ได้ไปค้านว่างบกลางปีควรจะมีหรือไม่มี ปัญหาของรัฐบาลชุดนี้ ก็คือเคยมีการจัดงบกลางปีจำได้ไหมครับท่านผู้ชมครับตั้งแต่สมัยที่เข้ามาเป็นรัฐบาลใหม่ๆเนี่ยเข้ามาเป็นปั๊บก็จัดงบกลางปีเลยประมาณแสนกว่าล้านบาท งบนั้นก็มีทั้งเรื่องของการไป แจกเครื่องแบบนักเรียนบ้างอะไรบ้างหลากหลายเลยนะครับ หลากหลายทีเดียวเลยในส่วนงบกลางปีตรงนั้นแล้วก็มีข้อหาในการรั่วไหลมานะครับในรายการนี้ก็เคยพูดอยู่หลายครั้ง ในขณะเดียวกันพออีกปีหนึ่งเนี่ยไม่ได้จัดงบกลางปีอีกปีเข้าไปจัด อันนี้ยิ่งกว่างบกลางปีจริงๆก็กู้มาตลอดนะครับงบกลางปีของพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยรัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย นะครับมีการกู้มาเป็นงบประมาณเสียเป็นส่วนใหญ่เพราะจริงๆแล้วก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าเศรษฐกิจมันตก นะครับแต่เศรษฐกิจตกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะไม่ใช้เงินแต่การใช้เงินมันต้องระมัดระวังปีที่แล้วเนี่ยมีงบที่เรียกว่า SP หรือ Stimulus Package ไทยเข้มแข็งนี่แหละครับ เอาจริงๆแล้วตอนแรกจะกู้ตั้ง800,000 ล้าน นะฮะแต่ในที่สุดก็กู้400,000 ล้านนะครับออกเป็นพระราชกำหนดก่อนแล้วออกเป็นพระราชบัญญัติส่วนอีกอันนึงเนี่ยอีก400,000 ล้านไปออกเป็นพระราชบัญญัติติดติดขัดขัดอยู่ในสภาก็เลยไม่กล้าออกมาต่อ ก็เป็นงบขาดดุลมาตลอด นะฮะปลายยุคสมัยพันตำรวจโททักษิณนี่งบดุลสมดุลนะฮะ แต่ว่าตอนนี้งบขาดดุลตลอดเพราะฉะนั้นหมายความว่าเรากู้เงินมา อันนี้แหละครับที่ทำให้ผมจะต้องตั้งคำถาม อย่างที่ผมบอกนะฮะเรื่องงบกลางปีไม่ใช่เรื่องผิดปกติ แล้วก็เรื่องงบกลางปี ถ้ามีที่ไปที่มาที่ไปของเงิน ชัดเจน ที่มาก็คือว่ามาจากไหนไม่ใช่กู้มาใส่แล้วที่ไปไปอย่างไรใช้อย่างมีประสิทธิภาพหรือไม่เนี่ยอันนี้มีความจำเป็นมากที่รัฐบาลจะต้องชี้แจง มันมีความไม่ไว้วางใจพื้นฐานกับรัฐบาลชุดนี้อยู่เหมือนกันในการใช้เงินอันนี้ผมก็ต้องตั้งข้อสังเกตนะครับ นายกรัฐมนตรีคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเนี่ยตั้ง บอกตอนแรกเนี่ยครับตอนที่แถลงแนวทางประชาวิวัฒน์เนี่ย บอกว่าจะใช้เงินประมาณ 2,000 ล้านบาท ท่านผู้ชมกลับไปดูข่าว นะครับใช้เงินประมาณ 2,000 ล้านบาท แถลงบอกว่าจะใช้ประชาวิวัฒน์แล้วก็พูดตลอดนะครับในการแถลงครั้งนั้นเนี่ยว่ามันจะไม่กระทบงบประมาณหรอกมันจะเป็นเงินที่ปรับค่าไฟฟ้าก็จะปรับสูตร FT นะครับ แต่พอคณะรัฐมนตรีอนุมัติ ไม่ใช่แค่ประชาวิวัฒน์ครับ คณะรัฐมนตรีอนุมัติเป็นงบปฏิรูปประเทศไทยเนี่ยออกมา 9,000 ล้านบาท 9,000 กว่าล้านบาทเกือบหมื่นล้าน ผมว่าปัดเศษลงนิดหน่อยนะครับไปปรับกันเพื่อไม่ให้เหยียบหมื่นล้านหมื่นล้านแล้วเนี่ยพาดหัวมันแรง นะ 9,000 กว่าล้านบาท งั้นจาก 2,000 ล้านเป็น 9,000 ล้าน เอาเข้า ขณะนี้กำลังจะมีงบกลางปีออกมาผมเชื่อว่างบกลางปีตัวนี้แหละงบที่จะมาลงในโครงการประชาวิวัฒน์โครงการประชาวิวัฒน์หรือโครงการปฏิรูปประเทศไทยก็ไม่ได้รับการตอบรับที่ดีจากหลายฝ่ายนะครับบางคนก็แต่พวกที่สนับสนุนรัฐบาลก็ ออกกันไป ส่วนนักวิชาการหลายคนก็ค้านอยู่เพราะว่าไม่ชัดเจนแล้วก็ ที่ไม่ชัดเจนก็คือไม่ชัดเจนในรายละเอียดที่ชัดอยู่ ก็คือว่าถ้าทางจะมีการเลือกถ้าจะมีการเลือกตั้ง ในช่วงเดือนเมษายนปีนี้ การที่ประกาศโครงการตรงนี้ แล้วจะอนุมัติเงินตามมาทันทีเนี่ย ค่อนข้างชัดเจนครับว่าเป็นงบหาเสียงแน่นอน นะฮะจะซื้อใจหรือจะซื้อเสียงล่วงหน้าต้องไปวิเคราะห์กันนะครับเดี๋ยวจะหาว่ามากล่าวหากันแรงในที่นี้ แต่ผมก็มีสิทธิ์ตั้งข้อสังเกตเหมือนกัน เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นเงินจำนวนที่เยอะมากแล้วถ้าเกิดเข้ามาปุ๊บเป็นหมื่นล้านเป็นแสนล้านล่ะ แสดงว่างบปฏิรูปประเทศไทยขยายตัวมากขนาดนั้นหรือ เรามีความจำเป็นหรือในสถานการณ์ที่ปีนี้ทั้งปีเนี่ยอาจจะมีปัญหาในเชิงเศรษฐกิจของโลก เราจำเป็นต้องกระตุ้นตั้งแต่ตอนนี้ไหมอันนี้ผมว่ารัฐมนตรีกรจาติกวณิชต้องตั้งคำถามตัวเองเหมือนกันนะครับ ทำไมเราไม่เก็บเงินไว้ก่อนไม่เก็บไอ้ส่วนที่มันเกินตรงนี้ไว้นิดนึง ไปดูกลางปี แล้วถ้าเกิดกลางปีมันมีความอ่อนไหวมันมีความสั่นคลอนจำเป็นที่จะใช้งบกระตุ้นเศรษฐกิจ ก็อาจจะทำได้เช่นกัน มันไม่ควรที่จะมากำหนดเพราะว่าจะมีการเลือกตั้ง มันไม่ควรจะเอาประเด็นทางการเมืองมากำหนด อันนี้สำคัญ ในขณะเดียวกันพอตั้งงบประมาณแล้วผมก็ต้องย้ำอีกทีพอตั้งงบประมาณเป็นงบ ปฏิรูปประเทศไทย ขับเคลื่อนประเทศไทยสู่รัฐสวัสดิการ ผมได้ตั้งคำถามไว้ในบทความหลายบทความของผมว่า ตกลงใครเลือกรัฐบาลชุดนี้เข้ามาให้ทำรัฐสวัสดิการ หลายคนบอกผมบอกโอ้ก็รัฐสวัสดิการในยุโรปเขาก็ดีนะ ที่ผมไปวิพากษ์บอกว่าตอนนี้ทำให้เจ๊งเนี่ยมันดีนะมันทำให้คนมาเท่าเทียมกัน ผมก็เห็นด้วยอยู่นะครับว่าหลายๆเรื่องที่เป็นสวัสดิการของประชาชนเนี่ยอย่างตอนนั้นทำ30 บาทรักษาทุกโรคแล้ววันนี้เป็นหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ย มันจำเป็น แต่ไม่ได้หมายความว่าเราแจกกันพร่ำเพรื่อ แจกไปทุกคนแล้วก็ทำให้ทุกคนเป็นลูกจ้างรัฐไกลๆทุกคนต้องรับเงินจากรัฐ มันอยู่ไม่ได้ครับ มันอยู่ไม่ได้ ฉะนั้นต้องตั้งคำถามทันทีว่าใครทำให้เลือกให้ท่านมาทำตรงนี้ตัดสินใจเรื่องนี้ความชอบธรรมของรัฐบาลชุดนี้เนี่ยมันมีปัญหาอยู่แล้วนะครับ มีปัญหาตั้งแต่การตั้งรัฐบาลเมื่อ2ปีที่แล้วมีปัญหาตั้งแต่เกิดการนองเลือด นะครับตั้งแต่ล้อมรัฐบาลในปีแรกและก็การนองเลือดช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคมของปีที่ผ่านมา การตั้งคำถามเรื่องความชอบธรรมทางการเมืองยังมีเยอะมาก ยังไม่ได้กลับไปพิสูจน์ตัวเองกับประชาชน การเรื่องของเศรษฐกิจ ที่ผ่านมางบไทยเข้มแข็ง อาจจะมีเว็บไซต์เล็กๆอาจจะมีการพูดแต่เดี๋ยวนี้หายไปเลยฮะ ไม่มีการประเมินผลให้เราเห็นเลยว่าไอ้400,000 ล้านที่กู้ไปเนี่ยมันไปทำอะไรไอ้แสนล้านแรกที่ผมบอกงบกลางปีคราวนู้นเนี่ย ตกลงมันได้ผลแค่ไหน ไอ้ที่เศรษฐกิจโตๆเนี่ยโตส่งออกเนี่ย หรือที่เงินไหลเข้ามาเนี่ยรัฐมนตรีคลังคนนี้ชอบมากเลยนะพูดเรื่องหุ้น ผมเห็นว่ารัฐมนตรีคลังในน้อยประเทศนะครับน้อยประเทศที่เขาจะพูดเรื่องหุ้นเขาไม่ควรพูดกัน นะครับเขาไม่ควรพูดกันควรพูดเรื่องเศรษฐกิจมหภาค ไอ้เรื่องหุ้นเนี่ยเงินมันไหลเข้าแล้วมันก็ไหลออก อันนั้นคือเรื่องเศรษฐกิจที่ฝากไว้นะครับเพราะผมคิดว่าถ้าเกิดจัดงบกลางปีเพื่อจับเงินลงประชาวิวัฒน์เนี่ย ผมว่ารัฐบาลไม่มีความชอบธรรมพอที่จะทำตรงนี้ ขอข้ามมาอีกเรื่องหนึ่ง สั้นๆก่อนหมดช่วงนี้ นะครับเครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติ เป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรประชาชนเพื่อประชาธิปไตยนี่แหละ อันนี้ไม่ได้มีความลำเอียงไม่ได้รู้สึกโกรธแค้นอะไรนะครับเพราะว่าพันธมิตรเองก็เคยไล่รัฐบาลที่ผมเคยเป็นรัฐมนตรีอยู่ แต่ผมก็ต้องบอกตรงๆว่าการที่เครือข่ายคนไทยหัวใจรักชาติออกมาเคลื่อนไหวครั้งนี้เนี่ย มาปิดถนนปิดถนนสองเลนล้อมใกล้ๆทำเนียบไปวิ่งตามหน่วยราชการต่างๆเนี่ย ผมอยากถามว่ามันมีเหตุผลเพียงพอหรือเปล่า แน่นอนครับ ผมก็ต้องบอกหนึ่งผมเห็นใจนะสำหรับ7คนที่ไปติดคุกที่นั่น2คนถึงประกันตัวออกมาก็ยังออกมาไม่ได้จากประเทศคุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์ผมก็พูดตลอดผมรู้จักมาตั้งแต่หนุ่ม เขาชื่อหนุ่มนะแล้วก็เด็กๆสมัย เรียนหนังสือก็รู้จักกัน อีก5-6คนถึงผมจะไม่รู้จักผมก็ไม่อยากให้คนไทยไปติดคุกที่นั่น ประเด็นที่2การพูดเช่นนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าผมรักชาติน้อยกว่าท่าน ผมว่าทุกคนรักชาติเหมือนกัน และวิธีการรักชาติก็มีการแสดงออกที่แตกต่างกันได้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยนโยบายต่างประเทศเนี่ยถึงผมจะไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลชุดนี้ ในหลายๆเรื่อง แต่นโยบายต่างประเทศมันกำหนดบนท้องถนนไม่ได้ครับ ท่าน เลิกชุมนุมซะเถอะไอ้เคลื่อนไหวตรงนี้มันไม่มีประโยชน์ถ้าท่านไม่เห็นด้วยกับรัฐบาลท่านเองก็เป็นคนที่ช่วยตั้งรัฐบาลชุดนี้มา ช่วยให้เข้าสู่อำนาจได้ จะยื่นหนังสือจะร้องเรียน จะไปจัดที่สนามกีฬาอย่างคราวที่แล้วนายกรัฐมนตรี ขณะยังมีพระราชกำหนด ประกาศบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินประกาศอยู่ยังไปประชุมนุมกับท่านได้ ท่านก็ทำอีกสักครั้งเถอะแต่ไอ้ที่มันมาทำตรงนี้มันไม่ดี ตัวเองก็เดินข้ามไปเอง พาคนอื่นเขาเดินข้ามไปเคยถูกจับก็เคยถูกจับแล้ว วันนี้ถูกจับอีก นะครับอันนี้ผมฝากไว้เถอะ ผมว่ามันไม่มีประโยชน์อันใด อีกคนหนึ่งซึ่งในที่สุดแล้วก็ต้องตอบคำถามเหมือนกัน ก็คือคุณพนิษฐ์วิกิตเศรษฐ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ ที่ข้ามไปที่นั่น ใครสั่ง ไปเอง หรือใครสั่ง ไปเองจะรับผิดชอบอย่างไร นะครับ เมื่อกลับมา ใครสั่งคนที่สั่งจะรับผิดชอบอย่างไร นายกรัฐมนตรีรู้เรื่องเมื่อไหร่รู้เรื่องเมื่อใด รู้อะไรและสั่งให้เขาข้ามไปหรือเปล่า ผมคิดว่าสิ่งเหล่านี้เป็นประเด็นที่ต้องตั้งคำถามครับ เพราะการบริหารราชการแผ่นดินของไทยเนี่ย ถ้าไม่กล้าตั้งคำถามเนี่ยไอ้สิ่งที่มันเป็นข้อผิดพลาดต่างๆมันก็เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เรื่องของกัมพูชาเนี่ยล้มลุกคลุกคลานแพ้เขาทางการทูตทั้งในเวทีระหว่างประเทศเวทีทวิภาคี แพ้ทั้งเขาที่ชายแดน คน 6-7 คนก็ยังทำให้ เราแพ้เขา ทำไมมันถึงมาถึงจุดนี้ รัฐบาลต้องมีคำตอบ นะครับและคุณพนิษฐ์ ก็จะต้องตอบตรงนี้และที่สำคัญขอฝากไว้อีกผมเคยฝากเรื่องนี้ไว้ตลอดผมบอกตลอดนะครับการต่อรองระหว่างประเทศ ไม่มีใครให้อะไรฟรีๆครับ เราไปแลกอะไรกับกัมพูชาถึงทำให้คุณพนิษฐ์ได้ประกันตัว เราจะไปแลกอะไรอีกเพื่อคน 6-7 คนนั้นหรือเราจะไปแลกอะไรอีก ที่จะทำให้ กัมพูชากลับมาคุยกับเรา วันนี้ไพ่เขาเหนือเรานะครับกำลังจะมีการประชุมมรดกโลกอีกครั้งหนึ่ง และก็จะมีเวทีโลกอื่นๆเวทีอาเซียน ที่เราหนีกัมพูชาไม่พ้น ผลประโยชน์ที่ห่วงกันนักห่วงกันหนาไม่ว่าจะเรื่องของชายแดนตรงเขาพระวิหารหรือท่อแก๊สบ่อแก๊สที่อยู่ในอ่าวไทย ตรงนี้แหละครับ ตั้งหลักกันให้ดีๆสำหรับการต่างประเทศไทย รัฐบาลชุดนี้ไม่ได้อยู่ตลอดไป แต่ถ้าท่านตั้งหลักไม่ดีไม่ว่าท่านจะกลับมาหรือใครกลับมา แล้วการต่างประเทศไทยมีปัญหา ท่านจะต้องลงไปในประวัติศาสตร์ว่าท่านเป็นผู้ที่ทำให้ความมั่นคงของประเทศเสียหาย นั่นก็คือ The Commentator ในช่วงแรกนะครับช่วงที่2ไปดูความเปลี่ยนแปลงในตูนิเซียกันครับ
ความรัก คืออะไร
ความรัก
ความรัก
ความรักสามารถเติมเต็มความห่างของกาลเวลาระหว่างคนสองคน
ความรักทำให้โลกมีเราสองคน
ความรักสามารถดึงอดีตให้กลับมาสู่ปัจจุบัน
ไม่มีสีผิว
สามารถสร้างแรงผลักดันให้คนเราทำสิ่งที่เกินขีดจำกัด
ทำให้เราจดจำคนพิเศษคนเดียวไปได้ตลอดชีวิต
ความรักทำให้เรามีอิสระจากกฎเกณฑ์เดิมๆของโลก
ความรัก ทำให้เรารู้จักคุณค่า กับของที่เคยถูกรักมาก่อน
แล้วเราพร้อมหรือยังที่จะพบกับความรัก
SC Asset คิดด้วยรัก ดีไซน์เพื่ออนาคต
Movie Preview อัปเดตทุกเรื่องราวข่าวสารในแวดวงภาพยนตร์ไทยและต่างประเทศ ยกนิ้วให้เลยค่ะว่านายแน่มากนะคะเข้าฉายเพียงแค่ 10 วัน ก็ขึ้นแท่นหนัง100 ล้านกันแล้วล่ะค่ะ
มันเป็นสไตล์ครับ
รวมถึงพรีวิวหนังเข้าใหม่แต่ละสัปดาห์ค่ะ อภินิหารตำนานแห่งนาเนียผจญภัยพ้นทะเลค่ะ
Your Majesty.
การอัปเดตอันดับหนังทำเงินในบ้านเรานะคะ
ครับความเปลี่ยนแปลงในตูนิเซียนะครับ นี่ผมก็ต้องยอมรับกับท่านผู้ชมก่อนว่าผมนี่ เรื่องของทวีปแอฟริกานี่เป็นทวีปที่อ่อนที่สุดในการตอนที่เรียนความสัมพันธ์ระหว่างประเทศนี่ผมเรียนเรื่องเอเชียกับอเมริกาเป็นหลักนะครับ ลาตินอเมริกาบางทียังรู้มากกว่าแอฟริกาแต่หลังๆเนี่ยแอฟริกาพังงาดขึ้นมา และจริงๆในบทเรียนทั้งหมดนะครับในระหว่างประเทศนั้นแอฟริกาก็ยังเป็นจุดศูนย์กลางของความสนใจ เพราะว่าแอฟริกานั้นเป็นอาณานิคมมาก่อนของยุโรป ถูกกดขี่ข่มเหงนะครับ แล้วก็มีหลายชาติหลายเผ่าพันธุ์นะครับ ถึงแม้หลายประเทศจะเป็นคนผิวสีดำเหมือนกัน แต่ก็มาด้วยหลายเผ่าพันธุ์หลายกลุ่ม เพราะฉะนั้นก็มีการทะเลาะเบาะแว้งตลอด แล้วแอฟริกาก็ยังต้องยอมรับว่าเป็นทวีปที่มีทรัพยากรที่ค่อนข้างจะอุดมสมบูรณ์ทีเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่ยังน่าสนใจนะครับ มีเหมืองเพชร นะฮะ แล้วก็เหมืองทอง แล้วก็มีน้ำมันนะครับ ตูนิเซียเนี่ยเป็นประเทศเล็กๆนะฮะ เทียบกับลิเบียกับอัลจีเรียที่อยู่ข้างข้างกัน และตูนิเซียเนี่ยก็อยู่ บนคาบสมุทรอยู่บนเมดิเตอร์เรเนียนเนี่ยนะครับ แล้วตูนิเซียเป็นประเทศที่เก่ามากนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเมืองตูนิสเนี่ยเป็นเมืองสำคัญ นะครับ เพราะว่าตั้งแต่สมัยโรมสมัย ไหนๆเนี่ยนะครับก็มีการต่อสู้ แล้วก็เมืองตูนิสก็เป็นเมืองซึ่ง อุดมสมบูรณ์เป็นเมืองค้าขายใหญ่ของแอฟริกาเหนือ อยู่เหนือสุดของแอฟริกาเหนือเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นหนึ่งในประเทศที่เรียกว่ากลุ่มมาเกร็บก็คือมีโมร็อกโกถ้าผมจำไม่ผิดโมร็อกโกอัลจีเรีย ตูนิเซีย ลิเบีย มอริเตเนีย แล้วก็เวสเทิร์น ซาฮารา การเศรษฐกิจก็ค่อนข้างดีครับ มีทั้งอย่างที่ผมบอกมีทั้งเกษตร จริงๆ มีทะเลทรายเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ว่า ในรอบเมดิเตอร์เรเนียนนั้นก็มีทั้งเกษตรทั้งอุตสาหกรรม น้ำมันมีน้ำมันนะครับ รายได้ต่อหัว per capita ที่เป็น nominal นะครับ ก็คือประมาณ 3,800 เหรียญต่อหัว นะครับ ถ้าเป็นเขาเรียกว่า purchasing power คือเปรียบเทียบกันเนี่ยก็ 8,000 กว่าเหรียญ เพราะฉะนั้นก็เศรษฐกิจก็เรียกว่าดี จริงๆ แล้วตูนิเซียเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงมาเยอะนะครับ ตั้งแต่ได้เอกราชจาก ฝรั่งเศส นะครับ เป็นเมืองที่เป็นอิสลามนะครับ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ได้เอกราชจากฝรั่งเศสปี 1956 และ 57 เนี่ยนะครับ แล้วก็มีรัฐบาล ที่เป็นกษัตริย์อยู่แป๊บหนึ่ง แล้วก็กลายเป็นระบบ Republic ก็คือเป็นสาธารณรัฐ นะครับ จริงๆ ประธานาธิบดีคนนี้ไซน์เอลอาบิดีนเบนอาลีเนี่ยครับนายเบนอาลีเนี่ยได้รับการเลือกตั้งเมื่อปี 1987 นะครับ ได้รับการเลือกตั้ง แล้วก็จริงๆ แล้วตอนนั้นก็คิดว่าจะเป็นยุค เป็นตัวอย่างของระบอบประชาธิปไตยตุนิเซียนี่คล้ายๆ ตุรกีนะครับ ก็คือเรื่องศาสนาไม่ได้เข้ามาแข็งมาก นะครับ เป็นการปกครองแบบ secular ก็คือเป็นรัฐใหม่ นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาก็คิดว่าเป็นความหวัง แต่ปรากฏว่านายเบนอาลีเนี่ยอยู่นานเกินไป อยู่ไปอยู่มาอยู่มา 23 ปี 22 23 ปีนะครับ แล้วก็ มีมากมายเลยปกครองโดยระบบเผด็จการอำนาจนิยมเต็มที่ญาติพี่น้องภรรยาเข้าไปยุ่งในเรื่องราวต่างๆ มากมายนะครับ มีเรื่องของคอร์รัปชัน มีเรื่องของอะไรต่างๆนานาแล้วก็การบริหารเศรษฐกิจแต่ผมคิดว่าตอนนั้นเศรษฐกิจมันอาจจะดีมันก็ไปได้เรื่อยๆแต่หลังๆในการบริหารเศรษฐกิจมีปัญหา การว่างงานเยอะ นะครับคนตกงานเยอะรายได้ไม่มีเพียงพอ ก็เกิดการประท้วงขึ้นมาการประท้วงครั้งหนึ่งก็ทำให้เกิดมีความรุนแรงพอสมควรปะทะกันอยู่ นะครับแล้วเมื่อวันที่17ธันวาคมปีที่แล้วเนี่ยก็ มีคนหนึ่งนะครับนักเป็นคนที่เรียนจบมหาวิทยาลัยด้วยนะครับแต่เป็นขายหาบเร่แผงลอยนี่แหละ ก็ประท้วงด้วยการเผาตัวเองนะถ้าผมจำ self immolation นี่ก็คือทำร้ายตัวเองฆ่าตัวตายนะครับเผาตัวเอง นะครับแล้วตรงนั้นแหละก็กลายเป็นผมไม่แน่ใจเผาตัวเองบ้างนะว่าแต่ฆ่าตัวตายเนี่ยนะครับแล้วก็ ตรงนั้นเนี่ยก็ทำให้เกิดมีการเขาเรียกอะไร ถ่าย วิดีโอ ในการปะทะในการ ประกอบกิจกรรมครั้งนั้นแล้วก็อีกหลายๆครั้งขึ้น YouTube ก็กระจายไปทั่ว Twitter Facebook กระจายไปทั่วเลย นะครับก็ทำให้เกิดการลุกฮือขึ้นของประชาชนไม่ยอมรับ และในที่สุดเนี่ยประธานาธิบดี เบนอาลีเนี่ยนะครับก็ต้องหนีออกนอกประเทศให้นายกรัฐมนตรีที่เป็นลูกน้องของตัวเองขึ้นมาแทนแต่ประชาชนก็ไม่ยอมรับอีกจนประธานสภา ต้องมารับตำแหน่งตามรัฐธรรมนูญก็คงจะมีการเลือกตั้งเร็วๆนี้จริงๆแล้วเนี่ยเขาบอกว่าไอ้เรื่องโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับเครือข่ายสังคมออนไลน์เนี่ยเป็นตัวที่ทำให้ประธานาธิบดีเบนอาลีต้องออก แล้วก็มีวิกิลีกส์ออกมาบอกว่า มีเคเบิลของสถานทูตอเมริกาบอกว่าตูนิเซียนี่คอร์รัปมากๆมีรายละเอียดค่อนข้างจะเยอะ นะครับก็เป็นตัวที่ทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวสัปดาห์หน้าผมจะมาคุยให้ฟังด้วยครับว่าโซเชียลมีเดียเปลี่ยนโลกอย่างไรนะครับแต่ช่วงหน้ามาพบกับหนังสือเล่มหนึ่งครับที่อาจจะปูพื้นฐานทำให้ท่านเข้าใจว่าโลกสมัยนี้มันเกิดอะไรขึ้นครับ
ต่อให้นั่งเรือบินไปล้านลี้ถ้าไม่ลืมตาหาความรู้ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไร
1ต่อเนื่องเสมอภาค
คนที่เก่งกว่าคนที่เก่งเนี่ยจับจังหวะได้ดีกว่า
อย่าใช้คำว่าจะนะครับทำเลยครับ
ในที่สุดเราก็ติดท็อป 5 ของอังกฤษ
รวมทุกแรงบันดาลใจ
จากบุคคลทุกวงการ
ถึงจะไม่ได้สตังค์หรือจะไม่ได้อะไรนะแต่มันได้ความรู้
เมื่อเราทำสิ่งที่เราชอบเนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะล้มเหลวนะฮะเราก็ล้มฟุบอยู่กลางสิ่งที่เราชอบ
วันหนึ่งเราจะค้นพบว่าเพลงที่ฉันชอบควรฟังที่บ้านเราต้องเล่นเพลงที่คนฟังชอบ
คนเนี่ยมันของจริงคนเราที่มีความทุกข์มันคือสรุปอะไรเร็วเกินไป
พบกับพลังแห่งแรงบันดาลใจ
และมาจุดไฟแห่งความมุ่งมั่นให้ลุกโชน
พบกับพวกเราได้ในรายการ Voice of the Day ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ครับความเปลี่ยนแปลงในโลกนะครับ โดยเฉพาะหลังจากที่มีเรื่องของ โซเชียลมีเดียนะครับ ก็คือเครือข่ายสังคมออนไลน์ต่างๆนะฮะไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter และอีกมากมายนะครับ รวมไปทั้งถึงมีวิกิพีเดียซึ่งครบ 10 ปีนะเป็นแหล่งความรู้ทางอินเทอร์เน็ต แล้วก็มี WikiLeaks นะครับ ที่นายอาซานจ์กำลังมีปัญหามากมาย แต่ก็กำลังจะเปิดอะไรขึ้นมาอีกเยอะเลยนะครับ ประเทศต่างๆ ก็สั่นสะเทือน ประเทศไทยก็มีนะครับข่าวเกี่ยวกับ WikiLeaks หลาย ๆ ข่าว แต่ที่ตูนิเซียที่ผมบอกมันก็เกิดเรื่องจนกระทั่งเป็นตัวที่ขับเคลื่อนทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลง ไอ้ความเปลี่ยนแปลงในโลกที่มันมาถึงจุดนี้เนี่ยมันคงไม่ใช่เรื่องเทคโนโลยีอย่างเดียว มันมีทั้งเศรษฐกิจสังคม การเมือง แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงมาถึงจุดนี้ได้อย่างไรเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ แต่ถ้าจะไปหาอ่านหนังสือเป็นสิบสิบเล่มร้อยๆเล่ม ผมเป็นคนอ่านหนังสือเยอะผมยังอ่านไม่หมดเลยฮะ แล้วหลังๆนี่ก็เรียกว่าต้องเรียกว่าอ่านแบบผ่านอะเพื่อให้รู้ว่าอะไรอยู่ตรงไหน พอจะมาคุยให้ท่านผู้ชมฟังหรือไปเขียนบทความเนี่ยก็มาอ่านละเอียด ก็มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่ง นะครับ ซึ่งอาจจะทำให้ท่านอ่านได้เร็ว นะฮะแล้วก็เข้าใจได้เร็วว่ามันเกิดอะไรขึ้นก็เล่มนี้ครับ เล่มนี้ชื่อว่าโลกาภิวัตน์ ความรู้ฉบับพกพานะครับ ภาษาอังกฤษคือ Globalization A Very Short Introduction เขียนโดย Mansfield Steger นะครับ แล้วก็แปลโดยคุณวรพจน์วงกิจรุ่งเรือง นะครับสำนักพิมพ์ Open World ตุลาคมนี้เองนะตุลาคมที่ผ่านมานี่เอง 2553 ราคาก็ไม่แพงนะครับ100กว่าบาท ถ้าผมจำไม่ผิด195 บาท นะครับ ก็เป็นอะไรที่คือจริงๆ ตอนที่เป็นภาษาอังกฤษเนี่ยผมก็ไม่ได้ซื้อมาอ่านนะผมพูดตรงๆ แต่ตอนเป็นภาษาไทยก็ น่าเปิดแล้วแปลง่ายนะครับ แล้วก็เขียนด้วยภาษาที่ง่าย คือบางคนแปลจากภาษาอังกฤษมาอ่านแล้วไม่รู้เรื่องอ่ะแต่นี้ต้องยอมรับว่าแปลได้ดี แล้วก็ปูพื้นฐานมาเลยครับ ความเปลี่ยนแปลงของโลกที่มีมาตั้งแต่สมัย เบรนตันวูดส์ก่อนสงครามโลกนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง Washington Consensus อะไรต่างๆ การจัดระบบระเบียบโลกทุนนิยม นะครับ รวมทั้งถึงปัจจุบันว่ามันมีความเปลี่ยนแปลงมาถึง ตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ แล้วที่สำคัญก็คือว่าอย่างที่คุณ มิสเตอร์สเตงเกอร์หรือแมนฟิลด์เขาเขียนไว้เนี่ยนะครับ และคุณวรพจน์แปลไว้เช่นกันก็คือว่า ไม่ได้วิเคราะห์ในมิติเดียว หลายคนพูดถึง globalization หรือโลกาภิวัตน์เนี่ยอย่างที่ผมมาเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหลาย ๆ ครั้งผมก็พูดในมิติเศรษฐกิจ แต่จริง ๆ มันมีมิติของการเมือง มิติของสังคม มิติวัฒนธรรม นะครับที่ความให้ความเปลี่ยนแปลงในโลกมันมาถึงจุดนี้ แล้วถ้าจะเข้าใจระบบทุนนิยมไม่ว่าคนจะบอกว่าทุนนิยมยังจะอยู่ต่อหรือทุนนิยมกำลังจะล่มสลายเนี่ยนะครับมีหลายความคิดอยู่เหมือนกันเนี่ย หนังสือเล่มนี้จะเป็นตัวที่ปูพื้นฐานให้ท่านได้ดีทีเดียวครับ สำหรับรายการ The Commentator วันนี้นะครับก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปก่อนมีความเห็นประการใดนะครับ Facebook Twitter SMS และอีเมลของผมติดต่อมาได้เสมอครับสำหรับวันนี้ผมสุรนันท์เวชชาชีวะขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ